งามงามงามบ้านเก่าอยู่ วิถีดีมากเลยนะครับ ไก่ที่เขาเลี้ยงมันไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับอ๋อก็มีเผ่ามงข้างในเหรอ
ไม่มี
แล้วไปทะลุเมืองไหนหรือแขวงไหนต่อ
เอาไปโซนมา
เฮ้ยระวัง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 สาวๆนั่งผิงไฟนะครับ อากาศหนาวแฮงเหมือนเส้นใหม่นะ ถ้าดูดีๆเหมือนเส้นได้อะที่ว่าเขาจะเอาไปเย็บ <laughs> อ๋อเจ้าต้มไก่กับต้มเอากี้หมูให้สุกแล้วก็คือใส่ผักตามป้าสอนอันนี้จะสับละเอียดเลยแม่นบอกินไม่ถือนะครับ คุณพ่อบอกถ้าเกิด ไม่เรียกกินก็น่าจะถือใส่หมักเผ็ดเข้าไปหลายๆแซ่บหลายครับขออนุญาตซิมลาบเทาสูตรฝีมือสาวเชียงขวางนะครับ ว่าจะแซ่บปานใด เหมือนแช่เย็นเลยอะ เย็นจริงๆเหมือนสตรอเบอรี่แช่เย็นเลยเนี่ยดูลุงนี่ขอลุงขอลูกฟุตบอลหนึ่งลูกนะ อ่านะขอกินคำโตๆนะ เรากำลังเดินทางไปสู่เมืองน้อยครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชนเผ่ามงที่อยู่ในโซนนี้เป็นหมู่บ้านเดียวเท่าที่น้องบอกมานะครับ แล้วน้องก็มี เพื่อนเป็นคนรู้จักในนั้น น้องก็เลยอยากจะพาผมเข้าไป แต่ว่าการเดินทางเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางลูกรังก็เป็นเส้นทางเล็กๆนะครับ ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนิดนึง นะ เหมือนจะไม่ค่อยมีรถใหญ่มานะครับ แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีหินเนี่ยเป็นหลุมเป็นแบบ ตั้งขึ้นมาไม่เรียบอ่ะเพราะว่าทางยังไม่ได้เกลี่ยดีนะครับนะส่วนใหญ่แล้วดูแล้วน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ซะมากกว่า นะขับจากบ้านของป้าน้องแนทมาประมาณน่าจะราวๆเกือบเกือบสิบนาทีนะครับ ก็ยังไม่เห็นแต่ว่าอยู่ตรงทุ่งนาเห็นอยู่ แต่ว่าการที่ว่าเราจะเดินทางไปตามท้องถนนเนี่ยมันจะต้องขึ้นภูลงภูแล้วก็ต้องอ้อมภูเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าบ้านน้อย ที่น้องแก้วอยากมาเบิ่งอยากมาเห็นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะได้เจอวิถีชีวิตคนมงและได้ดูประเพณีการเตรียมงานวันปีใหม่มงหรืองานบุญกินเจียงเร็วๆนี้ไหมต้องรอติดตามนะครับนะเราจะไปตามสายไฟนี้เลย นะครับ ทุกคน เริ่มละ
พอแล้วอะ
ฮอตแล้วเหรอ
แม่นเลย
ประมาณสิบนาทีได้อ่ะฮอตแล้วก็เบิ่งต่อเลยนะครับ
ตรงนี้ไป
ตรงนี้ไปทางบนไหนเนี่ยซ้ายมือ
ไปบนขอจกแห้ง
ว้าว ขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่ใช่หมอกนะขี้ฝุ่นเรา ฝุ่นล้วนๆเลยพระอาทิตย์กำลังจะลับหลังเขาครับ เราจะต้องรีบไปเที่ยวก่อนที่ฟ้าจะหมดแสง ตอนนี้น่าจะประมาณห้าโมงกว่าแล้วเป็นไปตามคาดโอ้โหดูที่หินล้วนๆเลยมันไม่ใช่ทางอ่ะ
ไม่ได้ไป ไปทาง
โอ้ดูทางมันไม่ใช่ทางนะมันเป็นคล้ายๆกับ เออ
งานฝึกเข้า
เดินมากกว่าแบบที่ให้คนเดินอ่ะ มันไม่ใช่ทางที่ว่ารถจะแล่นอ่ะ เออเนี่ยทางจะแคบลงแล้ว อันนี้ ต้องตรงเบื้องขวาหรือเบื้องซ้าย
ซ้าย
เบื้องขวาเป็นบ้านหลังเก่าดู ดูหลังคาเจ้าคายังสวยอยู่โอ้เป็นบ้านเก่าแก่เนาะ บ้านเก่าก็มีอยู่อันนี้เป็นบ้านหลังคาจากแล้วก็ผนังเป็นไม้เป็นไผ่นี่นี่พิงโอ้นี่
งามเนาะ
งามงามงามบ้านเก่าอยู่ ยังเป็นบ้านเก่าแก่อยู่นะครับทุกคน
ยอด
โอ้
เขาเขาไปได้
คนน่าจะเป็นไล่อยู่ครับเพราะว่าพระอาทิตย์ยังไม่หมดแสงโอ้แต่บ้านงามเนาะโอ้โหบ้านหลังนั้นนี่งามเนาะตั้งอยู่บนเนินเลยอ่ะ
เปลี่ยน
มีจักหลังเนี่ยน้อง
ประมาณ สามสี่สิบ
สามสิบ อ๋อสามสี่สิบเนาะก็หลายอยู่นะ
เอารถขึ้น
โอ้มีอยู่
เอารถขึ้นนี่ก็ได้
คือนี่เหรอ
เอารถป่านี่แล้วเลาะย่างเลาะขึ้นไปบ่
ว่าอย่างนานไหม
ได้เนาะเดี๋ยวฝั่งทางเขาย่างข้างๆนี้จอดข้างนี้ก็ได้เนาะ
อุ้ย
ข้างๆก็ได้นะ
เขากำลังอาบน้ำกันอยู่เลยเว้ย เข้าทางเลยเดี๋ยวนะจะอาบน้ำนี่ด้วยนะจะแก้วจะนอนนี่ก็จะอาบน้ำนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาขนมไปแจกก่อน น้องเน็ตเราครับอืมน่ารักครับเอาขนมมาแจกนะครับวันนี้ มาดูบ้านเป็ดบ้านไก่ครับที่ หมู่บ้านม้งนะครับบ้านน้อยนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าเขายังใช้หญ้าคาแล้วก็ใช้ไม้ในการทำเล้าเป็ดเล้าไก่แล้วก็ใช้ฟืน วิถีดีมากเลยนะครับ ไก่ที่เขาเลี้ยงมันไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ เห็นไหม เนี่ย ชอบมากเลยเนี่ยดูดิหันไปก็เจอแบบเนี้ย คนก็เริ่มออกมาพอเห็นพวกเรานะครับสาวๆก็เริ่มชอบเห็นไหมถ่ายรูปเก็บภาพความสวยงามเพราะตรงที่ด้านหน้าเนี่ยคือมันเป็นที่อาบน้ำของหมู่บ้านที่อยู่ตรงกลาง หมู่บ้านแล้วก็ติดถนนด้วยนะครับ นี่คือทางที่ไปได้ต่อนะครับแต่ว่ามันจะไปไหนไม่รู้อะ แล้วสายนี้ไปทางไหนต่อนะ
ไปบ้านเขา ไปบ้าน
ฮะ บ้านไหนอะ
บ้านบ้านของ คนเผ่ามงเนี่ย
อ๋อก็มีเผ่ามงข้างในเหรอ
ไม่มี
แล้วไปทะลุเมืองไหนหรือแขวงไหนต่อ
จะสุดนี่แล้ว
สุดนี้แล้ว
นั่นแหละ สุดสุดบนเทิงพุ่น
สุดเทิงอ๋อก็คือสุดภูเขา
ถึงจะเป็น แมน นั่นแหละ
แล้วก็ไปต่อไม่ได้
ไปไปทางนั้นได้แต่ว่าทางนี้ก็ไปได้แต่พูน
อ๋อมีทางเลี้ยวก่อนเข้าหมู่บ้านนะเนาะ โดยขอบใจ บ้านนี้เขาน่าจะไปทำไร่ทำสวนยังไม่กลับนะครับก็ปล่อยให้เป็ดหากินเอง แต่เขาก็โปรยข้าวโพดไว้นะครับแล้วก็จะมีวัวที่เลี้ยงหลังบ้านด้วย ไก่ก็ไปกินข้าวโพดที่เขา เก็บไว้นะครับไว้ทำพันธุ์เนี้ยมันก็เป็นวัฏจักรของเขาแหละ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูหมู่บ้านมงอีกหน่อยครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเพราะว่าเดี๋ยวจะค่ำซะนะ โอ้ทุกคนอันนี้คือภูสันนะครับ ที่คุณพ่อน้องแก้บอกว่าสูงนะครับแล้วก็มีทางขึ้นมาครับทำทางถึงแล้วก็ ดูแล้วคือเข้ามาทางบ้านนี้ครับบ้านน้อย
นี่นี่เห็นบอลขับจกให้นี่
เอาไปโซนมา
เฮ้ยระวัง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 
ดอนนั่งได้ประมาณสามสี่สิบกว่าล้านน่ะ
อ๋อเหรอ ไม่เมื่อกี้เน็ตทำกลัวมันไง มันก็เลยฮือฮือมันมีอย่างหนึ่งไงแนทไม่สนใจมัน แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือแนทสวยถูกตามัน มันก็เลยเฮ้ยสาวนี่หว่า เฮ้ยข้างหลังไว้
มันไล่ขวิดไก่
มันมันมันไอ้นี่มากเลยอ่ะมัน มัน มันซ่ามากไง ถ้าเกิดไม่มีเจ้าของนี่เป็นเรื่องเอ้ยฟิตรถวะเฮ้ย รถรถรถ รถเดี๋ยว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 ชนกันเลยเดี๋ยวเขาก็รู้จักอ่ะ โอ้ย ทุกคนเดี๋ยวไปดีกว่านะครับตอนนี้ก็คือเรา รู้สึกว่ามันเย็นมากแล้วนะครับเขาก็เริ่มเอาวัวอะไรกลับกันแล้วนะครับนี่เขาก็เริ่มอาบน้ำนอนแล้วเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไอ้วัวเจ้าตัวเมื่อกี้มันดุมากเลยครับมันจะเล่นรถผมมันไปแล้วนะครับ ปล่อยเขาไปนี่คนก็อาบน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอาบกลางคืนนี่หนาวอาบไม่ได้ครับก็อาบตอนเย็นๆนี่แหละ พระอาทิตย์ก็รับขอบฟ้าแล้วนะเดี๋ยวเราจะกลับไป บ้านป้าไปทำกับข้าวกินกันนะครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าแวะสวนสตรอเบอรี่หรือเปล่าเพราะว่า น้องเขาบอกว่ามันต้องลงทางไปอีกแล้วก็ต้องขึ้นมาอีกอาจจะเสียเวลาก็ได้นะครับ อ่ะไปครับทุกคน เขาเลี้ยงไก่นะครับทุกคน บางบ้านเขาก็อยู่บางบ้านเขาไม่อยู่ เราถอยรถก่อนไม่มีที่กลับรถเลยทางมันเล็กแล้วก็แคบมากหมดไปไม่ต้องคุยเลยนะ สาวๆยังไม่อยากกลับเลยยังหลงใหลกับบรรยากาศบ้านเมืองน้อยนะครับ เขาก็สงสัยรถเราเป็นรถไทยเขาก็มองว่าเออรถไทยรถไทย ถ้าเขาไม่กลับเราจะกลับก่อนนะครับดูดิพระอาทิตย์เริ่มหมดแสงแล้วด้านหน้า แต่สวยนะเป็นสีส้มเลยอะนะครับอ่ะเดินทางทุกคนนะ ดึกแน่นอน <laughs> กี่โมงวะห้าโมงครึ่งแล้ว โอ้ทุกคนธรรมชาติจริงๆเนี่ย โคตรธรรมชาติโคตร <laughs> แบบว่า ดิบดีแบบวิถีได้เลยนะทุกคน เนี่ยวัวควายนี่เดินเป็นแถวเข้าบ้านเลยอ้วนปิเลยนะเนี่ย คนข้างหน้าก็สะพายน้องอยู่ข้างหลังแล้วก็เดินเห็นปะกลับบ้านไล่วัวไล่ควายกลับเห็นไหม วัวควายก็แยกกันแบบเข้าคอกตามแบบ ระบบดิจิตอลเลย <laughs> เหมือนลงโปรแกรมไว้ว่า มันต้องเข้าบ้านนี้นะมันต้องเข้าบ้านนี้นะเห็นปะ เนี่ย งั้นแล้วเราก็เข้าสู่บ้านป้าของ น้อง แนทนะครับ เดี๋ยวจะไปทำอาหารกินกัน ไฟฟ้ามีแต่ว่าเขาน่าจะไม่เปิดเยอะอะแต่ไฟตามทางไม่มีอาจจะต้องลำบากในการเดินทางกลับนะครับ ดูดิสวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวไปทำอาหารกินก่อน
ไปไป
โอ้ยอากาศเย็นแล้วเว้ยเฮ้ยแป๊บเดียวหนาวเนาะ ตัววัวตัวควายเตรียมเข้าคอกครับดูนะเห็นไหม โอ้เนาะ พอเปิดประตูปั๊บเข้าเลย แน่นอน อ่าไปทำกับข้าวกัน
ต้มไก่
ป้าเราต้มไก่เนาะ
ต้มไก่ อืม
ต้มไก่ อันนี้ไก่หามาจากไหนครับ หามาจากบ้าน
ห่า ห่า ผู้รู้ความที่
อ๋อ
ไปปัวคน
เอามาจากไหนคือเลี้ยงมั้
เออเลี้ย
บอแบบ
หรือว่าไปซื้อมา
ปัวคน
แบบว่าอัน แบบว่าผัวป้านะเป็นแบบ
อ๋อ
เป็นหมอ เออเป็นหมออะนะ
อ๋อ แล้วก็คนก็คือเอามาให้เนาะเวลาไปรักษาคนเนาะ
แม่น
อ๋อนี่ แล้วอันนี้ป้าหุงข้าวเนาะ
เออหุงข้าว
อ๋อ สาวๆนั่งผิงไฟนะครับ อากาศหนาวแฮง
ตอนนี้
น้องเออ น้องแนทบอกว่าคุณป้าก็ชวนนอนที่บ้าน น้องแก้วก็บอกว่าน้องแก้วก็จะชวนนอนที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งน้องแก้ว แต่ผมบอกว่าผมย่าน <laughs> ย่านคุณพ่อ
ยาหนาว
พอย่านคุณพ่อเจ้าโทรมาตามกับค่อยว่าเอ้ยทำไมไม่พาลูกสาวเขากลับบ้านเงี้ยค่อยก็ย่านกลัวมื้อหน้าเขามาให้เจ้ามาเป็นนางเอกอยู่ก็เลยต้องไปส่ง แต่ว่าแกบอกว่าถ้าเกิดได้นอนนี่คือจะพาไปยามกบมันบ่
แม่น
กบนี่คือต้องไปยามตอนเช้าหรือว่ายังไงหรือต้องไปเบิ่งยังไงมันจะเข้ามาอยู่ในรูหรือว่ายังไงอะ
จะอยู่อัน ต้นสวยต้น
สวยนี่คือสายนะ
ต้นสวยจะลงอยู่เลยแม่แล้ว
อืม ก็คือได้กินแน่นอนหรือว่าต้องต้องรอดู
ได้กินแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวจะซื้อมาใส่รูไว้ แต่ว่าเขามีคนที่เป็นทำอาชีพหากบแล้วเอาไปขายในตลาดมันบ่
แม่น
อืมถ้าเกิดจริงๆน้องบอกว่าถ้าเกิดจะเอาจริงๆเอาไปได้แต่ว่าต้องเข้าป่านะย่างเข้าป่าไปมันมันมีห้วยแต่ก็ไกลหน่อย จริงๆก็อยากอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าถ้ามีเวลาแนทก็บอกว่ามาได้เพราะว่าวันดองของน้องแก้วแนทก็จะมานอนบ้านคุณน้าแม่นบ่ อืมน้องแก้วบอกว่าไปงานแต่งที่ลองซานเสร็จต้องมางานแต่งน้องให้ทันด้วยเด้อโอ้ย ค่อยจะค่อยจะตื่นหรือยังรู้ตอนนั้น <laughs> ถ้าทางจะกินเบียร์หลาย อาจจะถ้าเบิ่งนะคะอันนี้คือเมนูต้มไก่ต้มหมูแล้วก็หุงข้าวนึ่งข้าวนะครับเดี๋ยวจะดูการทำลาบตกลงลาบเทาเนาะ ของคนที่นี่ว่าจะเป็นแนวใดนะครับจะแซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับสูตรลับเฉพาะ คนที่ติดตามชมผมจะได้เห็นนะครับ ผักจากสวนก็คือเก็บมาทำอาหารนะคุณน้าเนาะ
เออ
เออแล้วเทานี่อยู่ไหนคุณน้า
เท่าอ่ะ
อ่าไม่แล้ว
เท่ายังมีปืนน่ะ
อ๋อยังไม่ได้ล้างเลยต้องล้างก่อนปะ
ไม่ล้างแล้ว
ล้างแล้วเนาะโอ้โดยเอาเอาเอาเดี๋ยวถ้าเบิ้ง
เออ
นี่ป้าสอนเขาล้างเรียบร้อยนะครับสะอาดนะดูดิเหมือนเส้นใหม่นะถ้าดูดีๆเหมือนเส้นได้อะที่ว่าเขาจะเอาไปเย็บ <laughs> ขาวใสเลยครับดูดีๆนะทุกคนเห็นปะ สวย นิ่ง แวววาวเขียวมรกต อืมแม่เอาข้าวลงแล้วนะครับ นึกว่าแนทจะโชว์ฝีมือการยีข้าว <laughs> นี่แม่นะ โอ้ไออันนี้ลองเนอะไอ บวบเนาะ
บวบ
บวบลองต่อข้างล่างนะครับ
อืม
ไม่ให้มัน ติดก้นนะครับ อือหือดู ความร้อนเจอความเย็นเข้าไปควันกระจาย อันนี้ข้าวปลูกเองบ่แม่
ฮะ
ข้าวปลูกเองบ่
ปลูกเอง
ปลูกเองเนาะอืม
เออ
นี่อยู่กันสี่คนก็กินกันสี่คนเนาะ
เออสี่คน
อืม แม่น่าจะเผื่อเราด้วยแหละนะนี่นี่ดูแนท
หลาย
โอ้สาวสวย ต้มผักเนาะเอาต้มใส่กับไก่กับหมูเลยเหรอ
แม่น
มันเป็นแกงมันเป็นอีกอย่างไง
แกง
อ๋อเจ้าต้มไก่กับต้มเอากี้หมูให้สุกแล้วก็คือใส่ผักตาม
แม่น
ค่อยก็นึกว่าเจ้าต้มละล่าอ๋อ นี่ครับใส่เข้าไปแกงผักนะทุกคน
เฮ็ดผัก ครัวตั้งแต่อยู่เรือนจนฮอดเรือนแก้วจนฮอดตอนนี้
อืมเก่งหน่อยออกเรือนเจ้าก็ต้องทำเป็นทุกอย่างละเด้อ แต่สักห้าปีเด้อ <laughs> ห้าปีเจ้าจะถึงสามสิบยัง ยังยังยังเป็นสาวอยู่ อ่าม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 าที่แม่จะเอาข้าวใส่ติ๊บแล้ว โอ้ยนี่ บ่ร้อนนะแม่เนาะ แม่บอกไม่ร้อนนะดูดิ ใส่ละปั้นละโอ้โห ว้าว ว้าวเหียบหอย อ้าว นี่เมนูต่อไปนี่มาแล้วครับเป็นทีเด็ดที่เราอยากนำเสนอมาก เป็นอาหารพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมันขึ้นในแหล่งน้ำสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง นั่นคือเมนูลาบเทา นะครับ ซึ่งผมบอกแล้วครับเป็น signature เพราะที่นี่จะไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเยอะมากเพราะว่าเครื่องปรุงก็จะมีเกลือกับชูรส เท่านั้นนะเดี๋ยวแม่เตรียมเครื่องก่อน โอ้นี่ทีเด็ดทีเด็ดที่ผมกำลังบอกคืออะไรปลาร้า แม่นบ่แม่
แม่นเนาะ
แม่นปลาร้านะปลาแดกอ๋อที่นี่เอิ้นปลาแดกเนาะ
เออ
ใส่เข้าไปนิดหน่อยในน้ำนะครับที่ต้มไว้ อันนี้เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
เป็นต้นเลยนะ แม่ตักให้ดูสักตอนหนึ่งเป็นตอนปลาอย่างอ่ะ
ปานไหน
อ๋อนี่ ปลาไหนเนาะโอ
อืม้
ยแซ่บนะเนี่ยนอนขึ้นนี้ค่อยมักหลายเด้ออย่างนี้มันคือของแซ่บแท้ๆเลยตามสูตรฉบับเลยนี่ของแท้แม่
หัวซะมันยุ่งเลย
ของแท้ของแท้
บ่ทัน
สูตรลับฉบับอร่อยคือต้องใส่ผงอร่อยนะแม่เนาะ
เออ
แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยบ่แซ่บเป็นบ่
เออแม่น
อ่าเอางั้นแม่ใส่เลยแล้วแต่แม่เลย <laughs> โอ้ยอ่านี่ แซ่บบ่แซ่บคือช้อนนี้นะครับทุกคน
จะห่วงนึงหลาย
<laughs> อ่าเอาที่แม่แหละแม่เฮ็ดแหละ เออเอา อุ้ยอะไรเนี่ยเกลืออ๋อเกลือใส่เลย
เกลือ
ไม่ตกใจ
เก็บใส่เนี่ยเออแม่เขาเก่งๆนั่นนี่นี่ โอ้ก็ใส่ประมาณครึ่งบ่วงนะ อันนี้ใส่ในเหยือกเก่าๆแม่ดูเหยือกหน่อยดิ
ฮะ
มันเป็นพลาสติกแม่นบอ
แม่น
โอ
แม่น้
ยเก็บไว้หลายปีแล้วเนาะ
แม่น
ของเก่าแก่นั่นน่ะ <laughs> ไว้มื้อหน้าซื้อมายามแม่หน่อยอันนี้พี่สาวคนโตของแม่น้องแนทนะครับ สุกแล้วนะแนทนะ
แล้ว
สุกแล้วครับทุกคน แนทเอาไปเก็บแล้วนะ กลับมาดูตรงนี้ครับ ไฮไลท์มาแล้วนะครับทุกคนเทานะครับเทา
เราที่ไปเอาเมื่อกี้นะ
อืมนี่ คุณแม่สับเทานะครับ
เอ็ดเลยประสอนตามสบายเลย
เอาสูตรแม่เลยปกติภาษาแนทถ้าเกิดเขาสับเมื่อกี้ก็เขาพูดว่าไงปัก
ปัก
ฟักฟักก็คือการสับนี่นะ
แม่น
โอ้ พี่ก็เลยงงอ่ะ มาสอนอันนี้จะสับละเอียดเลยแม่นบอ
บ่ละเอียดบ่ก็ได้
เอาหยาบๆเหรอ อ๋อนี่ ลาบเทาของแท้ต้องแบบนี้ครับ สับเข้าไป
สับคือลาบซีนอะไร
อ๋อเหรอไม่อย่างนี้มันก็ต้องละเอียดสิน้องแนท เหรอ
มันจึงบ่เป็นเส้นยาวๆนะ
อ๋อเออมันได้เป็นแบบละเอียดกินง่ายนะเป็นตอนๆนะอ้าวนี่น้ำเดือดแล้ว
อุ้ย
<laughs> แม่เขินแม่เขิน เขิน อ่าแม่ครัวตัวจริงของเราครับนางเอกของเรานะครับน้องแนทก็จะเป็นคนอาสาทำลาบเทาต่อนะครับ
นี่น่ะ
นะ นี่กินไม่ถือนะครับคุณพ่อบอกถ้าเกิด ไม่เรียกกินก็น่าจะถือเพราะว่าอันนี้มันเป็นอาหารตามธรรมชาติแล้วก็ต้องเป็นแนวกินที่เขามาต้อนแขกตามปกตินะครับนะ นี่ใส่เข้าไปครับในน้ำต้มที่ว่าเมื่อกี้ที่เขา ผสมเครื่องปรุงที่มีปลาร้ามีผงชูรสแล้วก็มีเกลือเท่านั้นเองนะครับแล้วก็คนให้เข้ากัน โอ้ย อุ้ยแป๊บเดียวเป็นงี้หรอ มันคล้ายๆมันละลายนะแนทเนาะ
แม่น
อันนี้คือเราเอามาลวกน้ำหรือว่าเราเอาน้ำทั้งน้ำด้วยเนี่ย โอ้
เอา
ยาว
ดูนี่
ทางน้ำ
ให้หนึ่ง
ทางน้ำ
นี่อ๋อคือมันจะยาว
หึ
ยาวให้
ป้าสอนบอกให้
มันมุ่นดีก่อน
ให้มันแบบเป็นแบบ เส้นๆแบบชิ้นๆไม่ให้ยาวครับเวลาจิ้มกินจะได้แบบเป็นคำน้อยๆครับแต่เราชอบกินคำโต
เขาลองเขาลองกินข้าวต้มได้
เออเอาอาหารหอมถึงไหม
ๆอืม อ่าเดี๋ยวหั่นเครื่องตามต่อครับจะมีหอมกับผักชีนะ ดังนั้นเราก็จะรับหน้าที่เป็นแม่ครัวต่อนะครับนะ ป้าสอนเขาเกรงมากเลย
เจ้าผู้บวชบ่ได้สิ
อืม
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 สอนน้อย
ใส่ไปนี่ครับ
แม่ได้เชื่อมให้ปุ่นเหรอ
ยังยังบ่ได้เสพบ่ เสพได้หนึ่งบ่
เธอนั่นหนึ่ง ยังบ่ค่ะ ให้น้อยมันเนี่ย
อืม
คนให้เข้ากันต่อนะอ่ามีหมักเผ็ดด้วย หมักเผ็ดนี่คือป่นเนาะ
ดมก่อนได้บ่ ดมก่อนได้บ่
ได้ได้ ดมก่อนดิ ทำไมอ่ะทำไมต้องดมก่อน
ว่ามันบูดหรือยัง
โอ้ย
ลองดมไหม
อ๋อไม่เป็นไรเราหมักเผ็ดเอาจามนี่ ทั้งเข้าคอทั้งอะไรหมดเลยนี่เอาใส่หมักเผ็ดเข้าไปหลายๆแซ่บหลายครับ อ๋อดีโด
ชอบลายชอบลาย ดูบ่มาหอมเลย
นี่ อืม แม่ครัวเราไม่ธรรมดาเนี่ย
เรื่องงาน
อ่านี่หมัก สิงไคร้หัวสิงไคร้ ซอยใส่นะแม่เนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวให้นัดซอยชวนตะไคร้ใส่เข้าไปด้วยนะครับ นี่ ตะไคร้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ คนต่อ
จากผมบอกนะที่สุด
ได้แล้วบ่
จุดที่เราเรียนไปชิมมัน
ต้องให้ใครชิมต้องให้ลุงชิมแล้วใช่ไหมเนี่ย
สีเบิ่ง
เจ้าซิมเบิ่งดู คือจริงๆแล้วก็มีแค่นี้นะแม่นะที่ใส่เข้าไปนะ
เออ เออ
อ่าเอา แนทซิมเด้อ แซ่บยัง
อืมเสร็จแล้ว
แซ่บแท้ค่อยซิมบ้างได้บ่
ได้
ได้เอามามามา ขออนุญาตซิมลาบเทาสูตรฝีมือสาวเชียงขวางนะครับว่าจะแซ่บปานใด เฮ้ยอร่อยแล้วนะแซ่บแพง
แบบ
หอมมากเลยหอมเครื่องเทศแล้วก็เทาเนี่ยมันคือมันได้แบบละมุนละม่อมอะไรเงี้ยกินกับข้าวเหนียวนี่คือใช่เลยนะครับ ก็เมนูวันนี้ถือว่าผ่านนะครับถ้าไม่ได้ตรงนั้นนี่คือเรามาไม่ถึงนะครับแล้วก็บรรยากาศด้านนอกนี่คือมืดแล้ว นะเดี๋ยวจะตั้งวงกินข้าวแล้วใช่ไหมครับ
แม่น
โดยนะได้ได้ดูบรรยากาศด้านหน้าต่างก่อนตามมาดู เริ่มมืดแล้วนะครับ แล้วก็หนาวด้วย นางเอกคนหนึ่งหายไปแล้วโอ้ย มันอยู่ต่างประเทศเลย เขามองบ้านเราไม่ใหญ่เลย
กินบ่หมดบัดนี้
โอ้ลมแรงมากครับเดี๋ยวต้องกลับโดยกินข้าวก่อนไป
เออ
หกโมงแล้วนะครับ น้องแก้วกินข้าวเด้อ
นี่นะ
ตั้งโมงกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปตามน้องแก้วก่อน นี่คือตอนแรกเขาจะให้เรานอนนี่นะครับปูเสื่อท่าแล้วนะ เดินได้นะแม่เนาะ เดินแก้วก่อนแก้วไปไหน แก้ว แก้ว
บ่บ่
แก้วไปไหนเอ่ย แก้วหายไปแล้ว เดี๋ยวเรียกแก้วกินข้าวก่อนน่าจะไปเดินเล่นแถวๆนั้นนะครับบรรยากาศดี เจ้าทำอะไรอีกมั้
บ่บ่เฮ็ดแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวกินข้าวนะครับ อันนี้คือไก่ที่ต้มนะครับ ป้าว่าทำการสับเพื่อจะให้เป็นตอนๆแล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้ำแกงน้ำซุปใส่ไป คือได้กินน้ำซุปร้อนๆคือมันจะอุ่นมากเลยนะครับเมื่อกี้ออกมาตามแก้วก็น้องหนาวมาก แก้วเดินไปดูสวนสตรอเบอรี่ที่ตรงทุ่งนาครับก็ไกลอยู่ตะโกนไปเนี่ยคือได้ยินเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เงียบมาก ออกไปกำลังไซส์คนเล่นน้ำแต่ว่ามันจะเป็นเงาๆแล้วมันจะไม่ใช่สว่างแล้วพระอาทิตย์ดูเป็นสีส้มข้างนอกเนอะมันได้บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วก็ถ้าเกิดกลางคืนนี่นอนนี่เงียบสงบ ป้าแสงปกตินอนจักโมง
นอนเก้าโมงแปดโมง
แปดเก้าโมงสองทุ่มสามทุ่มก็นอนเนาะ
อ่า
หลับเลยนะสบายกลางคืนก็บ่มีรถแล่นเนาะ
มี
ก็มีอยู่เนาะ
มีก็
ก็มีอยู่มีรถแล่นอยู่
อ่า
นะครับ แล้วอันนี้แฟนป้าแสงกลับมาตอนตอนไหน
ฮะ
แฟนป้าแสงอะ
มา แฟนพระแสงมาตอนใดเนี่ย
เออ ไปเฮ็ดเบี้ยเหรอ
ไปเฮ็ดอัน
ไปตรวจคนแล้วเป็นหมอแล้ว
เออเป็นหมอ
โอ้โดยโดยโดยน่าจะยังติดเบี้ยกอยู่
พ่อ พ่อแล้วยังบ่มาเป็นหมอ
อ๋อโดยโดย
แล้วไปทางสวนเนอฮะ
อ๋อโดยโดย นะ อ๋ออันนี้ก็หนังหมูนะ
หนังหมู
อ๋อหมูโอ้ เราได้กินของดีนะครับเนี่ย
เพียนแน่
ครับ
เอาเบิ่งอันแก้วไปเก็บ
อ้าวไหนนึกว่าหายไปไหนตกใจนึกว่าผู้บ่าวคนไหนไปแอบลักพาตัวแก้วไปไหน มีหน่วยด้วยเนาะโอ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วยเนาะ ป๊าดจากกับเม็ดมะเขือเทศอันนี้ซิมได้ปะ
ได้
เจ้าไปแอบเก็บคนเดียวเจ้าไม่เรียกค่อยค่อยคิดถึงแย่เลยเนี่ย เป็นห่วงไม่ให้หรอกคือเรียกไปเจอไก่ปะแก้ว
บ่ไกล
งัดชิมด้วยกัน อ่ะให้เจ้าได้เอาลูกงามๆให้เจ้า อันนี้เจ้าซิมไปยัง
จิ้มแล้ว
แซ่บปะ
<laughs> แซ่บ
อ๋อนะโอ้ได้มีสตรอเบอรี่สดๆเลยใครปลูกอะครับ น้องน้องแสง
ฮะ
ใครปลูก
เพิ่นปลูก
อืมอืม เหมือนสตรอเบอรี่แช่เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ หวานหวานเปรี้ยว
สดสด
มันเย็น
ๆใช่อันนี้ฉีดยาปะ
หมดสิ
บอฉีดด้วยนะ
สดสดใส่ละ
อุ้ยเหมือนแช่เย็นเลยอ่ะ เย็นจริงๆเหมือนสตรอเบอรี่แช่เย็นเลยเนี่ย อืมกรอบด้วย เอาโอเคกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ได้ล่ำลาคุณป้าแสงกันนะครับ มาครับมากินข้าวกันนะครับเดี๋ยวคุณป้าเขาจะรอ คุณลุง เขาเลยบอกให้พวกเรากินก่อนน้องชายมาน้องแสง
เพราะเขาจะได้
โอเค
กลับแล้ว
เออเพราะว่ากลัวเรากลับดึกไงเพราะว่าเราต้องเดินทางอีกนะอ่ะให้สาวแกะให้ด้วย พี่ขอยัดแกะให้เด้อ เจ้าเอาข้าวมาให้ค่อยเอา อ่ะน้องกินด้วยกันน้องซ้าย
โอเค
แกะให้ทุกคนทำเหมือนเจ้าบ้านนะที่ไหนได้คือผู้มาเยือน อ่ะ
เมื่อกี้ได้
กินบ่นุ่ม
สองแล้วไหม กินก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้
กินก่อนเด้อเพราะว่าจิมาก่อน
เจ้าบ้านเปิดก่อนน้องแนทเปิดดีกว่าในฐานะที่เป็นหลานเนาะ ลูกข้าวร้อนๆอุ่นๆเออข้าวไก่น้อยนี่ปลูกเองบ่
ข้าวไก่น้อย แม่น
แม่นเลย
ข้าวไก่น้อยนี่คือขึ้นชื่อในเชียงขวางมากครับใครก็อยากกินเพราะมันจะนุ่มนิ่มหอม นี่ปลูกไว้หลายว่าเงี้ย
ได้
หลายเนาะอ๋อก็ปลูกไว้กินเองนะอยู่ได้ทั้งปี
ได้ ได้
อ่ะเจ้าก่อนนะ
ลองลาบเท่า
ย้ายเขาปั้นลูกน้อยๆดูลุงปั้นลูกเบลเลอร์เลย ย่านบ่อิ่มอ่านี่อันนั้นซิมบัง ว้าว น้องมั่งน้องมั่ง
เข้าติดมือ
เอาข้าวติดมือนะ
น้ำมันได้ค่ะแน่น้ำมันตัว
อะไรเหมือนกัน
เออนี่น้ำมันทาน้ำมันทาเอาเจ้าเอาหมูใกล้ๆเจ้ามันก็ได้มา กลัวเจ้าจะผอม เดี๋ยวมีคนว่าค่อยเอาเจ้ามาทรมานกันเนี่ย ยากมากเลย กินคำน้อยจังอะสาวลาว ดูลุงนี่ขอลุงขอลูกฟุตบอลหนึ่งลูกนะ อ่านะขอกินคำโตๆนะ อืม แซ่บน้องแรปทำได้อร่อยมากลาบเทา
โอ๊ย
กินนี่กินด้วยกันน้องทราย น้องทรายนั่งเบิ่งเดียว อ่ะซ้อนแจกซ้อน แจกซ้อนเจ้า น้องทรายกับนั่งเบิ่งก่อน อ่ะ ซิมตอนตอน เอาเร็วเลยขอตอนหนึ่งนะ
กินแน่อยู่ๆยอมๆอยู่กินเลย
เขาบอกให้เอามือเอามือเอาเอามันจะทุบมือมันจะได้ไม่ติดนะอ่ะผมเส้นเล่นก่อนเลยนะ อืม อร่อย อย่ากลืนน้ำลายกันนะครับทุกคน น้องทรายพลาดแล้วทีมงานพลาดแล้ว ลุงหิวมากลุงไม่อยากบอกว่าวันนี้เมนูอร่อยมากเดินไกลด้วยเหนื่อยด้วย ทำให้กับวันนี้เจริญอาหารอุ้ยอุ้ย นี่ประกาศนะครับ ขอบคุณ
กินเลยนะแก้ว
มันอายเนอะน้องน่ารักมาก
ลองแกงผัก
เอาแล้วกันครับอีกทีจะไปแล้วนะครับทุกคน ได้กินกันเต็มที่แล้วรีบไปด้วย โอ้ยชื่นใจร้อนๆนะเดี๋ยวล่ำลาบรรยากาศค่ำคืนนี้ไปดีกว่านะครับขอบคุณน้องแนทมากเลยนะที่เป็นยังไงพี่นะ น้อง
แก้ว
เกลด้วยนะขอบคุณมากนะที่มาเป็นเพื่อนกันนะ
โดย
น่ารักนะครับนะเดี๋ยวจะเป็นเจ้าสาวแล้วก็คุณป้าด้วยนะป้าขอบคุณมากนะครับ น้องสายขอบคุณมากเด้อ
เราขอบใจ
อ่ะ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อคุณป้าบอกคุณพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราไปแล้วนะครับทุกคน อ่ะลาบเทาอีกหนึ่งคำไปละ อร่อยจังเลยนะไปทำพี่กินนี่นะ อืมเยี่ยมจริงๆ